เอาเนสก่อนก็ได้ เนสก็ เจอที่ขอนแก่น แต่งตัวมานึกว่าอายุยี่สิบสอง
คุณครูอะ
แต่งตัวมา แซงแซงแซงอายุตัวเองมาก เออแล้วก็ร้องเพลง
ยี่ไปแอนก็ดู
ร้องรอบเปียโนก็คือ
ยี่ไปแอนก็ดูค่ะ
If I Ain't ซึ่งพอขึ้นมาปุ๊บเด็กคนนี้มันกล้าเว้ยมันเลือกเพลงนี้มา เพราะตอนที่ร้องตอนแรกก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้
ค่ะ
เออแล้วพอร้องมาปุ๊บ เออรอด <laughs> คือจริงๆแล้ว เราก็จะดูคนที่บุคลิกหน้าตาดูดีก่อน แล้วเราก็จะลุ้นว่าขอให้มันร้องให้ได้ คืออย่าร้องออกมาแล้วอย่าเยินน่ะ แบบ มันมีเยอะมากเลยที่ร้องแล้วครูก็ทุกคนก็แบบพอเดินขึ้นเวทีมาครูทุกคนก็ตัวตั้ง พอร้องร้องร้อง
โหด
แล้วก็หันมามองหน้ากันแล้วเสียดายเนาะอะไรเงี้ย พอเนสร้องมาอ่ะโอเครอดไอคนนี้มันพอได้มันมีมันมีของที่ไปต่อยอดได้ก็น่าก็มองไว้ว่าเออน่าสนใจสำหรับครูก็มองว่า ไอเนี่ยถ้ามันเก่งกว่านี้นิดนึงนะในรอบเวิร์กช็อปนะ มันจะต้องควรจะเป็นหนึ่งในสิบสองคนในบ้าน
โอ้
พอมาถึงเวิร์กช็อป ก็ยังไม่ ยังไม่ยังไม่ใช่อ่ะ ยิ่งถ้าเทียบกับใบหม่อนแล้วเนี่ย ไม่ใช่เลยอ่ะ
ค่ะ
เออใบหม่อนมันแบบ เป๊ะเด็กด้วยไม่เคย ไม่ช้ำด้วยแล้วก็ไม่เคยลอยเรียนร้องเพลงมาก่อนคนไม่มีพื้นฐานทำได้ขนาดนี้โอ้โหแล้วถ้าสอนมันล่ะแล้วถ้ามันรู้ว่าเอออย่างนี้ถูกต้องอย่างนี้ไม่อะไรเงี้ยมันจะเก่งขึ้นไปอะไรเงี้ยไอ้ทางนั้นนะมันเห็นแล้วมันจะมีความรู้สึกเฮ้ยมันท้าทายเด็กคนนี้มันเร้าใจ เอออย่างของหนูเนี่ย รูปร่างหน้าตามาก่อนผ่านเพราะมาจากตรงนั้นก่อน เออมันขาวมันน่ารักมันร้องโอเคอ่ะ ให้โอกาสมาดูกันอีกที แล้วพอมาเจอกันปุ๊บ ได้เข้ามาในยี่สิบสี่คนนี้ก็ถือว่า มาสบาย เพราะมาลงเวิร์กช็อปแล้วทำได้ดีความโดดเด่นยังอยู่ แล้วก็นิสัยส่วนตัวด้วยแหละ ความเป็นเด็กต่างจังหวัดความอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันเป็นคนหน้าตาดีที่มันไม่น่าหมั่นไส้อะ มันไม่น่าหมั่นไส้มันไม่ได้แบบเลิศเลิศเชิดเชิดหรือแบบเก๊กเก๊กอะไรอย่างเงี้ยเออ อันนั้นก็เป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งที่ดูแล้วเหมือนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี พอเข้ามาอยู่ในบ้านเล็กก็ โดนแกล้งก็สนุกก็เล่นนู่นเล่นนี่ตลกอ่ะถือว่าคือในบ้านเล็กเนี่ย มันก็เป็นอันนึงเลยนะที่ เราดูแล้วเพื่อการตัดสินใจ บางคนไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยหรือเห็นแต่มันไม่เห็นตัวตนไม่เห็นความสนุก ก็ต้อง เสียโอกาสไป เพราะมันอาจจะไม่เหมาะกับรายการคือถ้ากรรมการยังมองไม่เห็นแล้วใครจะโหวตคุณวะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนี้ ความจืดชืดความดูไม่มีเสน่ห์ดูไม่มีสีสันอะไรอย่างนี้ก็มีส่วนนะครับ ก็โอเคพออยู่ในบ้านเล็กก็รับโจทย์ไปก็ ผ่านทุกโจทย์สิ่งหนึ่งที่งงก็คือว่าเออเรื่องของการวางอารมณ์ของเนสในการร้องเพลงมันไม่เคยวางผิดเลย ซึ่ง เด็กอายุเท่านี้ยากนะที่แบบร้องมาแล้วจะมีความพอดี นี่พูดถึงตั้งแต่ในบ้านเล็ก
ค่ะ
ซึ่งเราอยู่คนละกลุ่มแต่ครูก็จะดูไว้ เพราะว่ารู้แล้วว่ามันจะต้องอาจจะมีการเลือก อีกครั้งหนึ่งซึ่งกรรมการทุกคนต้องมาช่วยกันเลือก ไม่ใช่ว่ากลุ่มใครก็มีสิทธิ์จะเลือกเด็กตัวเองเข้าอย่างเดียว เออก็ก็ลองดูทุกกลุ่มอะแล้วก็ทำบัญชีของตัวเองไว้เหมือนกันว่าถ้าเราจะต้องเลือกกลุ่มนี้สองคนต้องมีใครบ้างอะไรเงี้ย แล้วพอเข้ามาในบ้านใหญ่
ค่ะ
ก็ โอเคหนูก็สนุกสนาน แล้วก็มีความโดดเด่น ขึ้นมาแล้วที่สำคัญก็ พัฒนามากนะเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
เรื่องเรื่องร้องเรื่องอะไร
ค่ะ
ดีขึ้นเยอะ ก็มาถูกทางละก็ทำต่อไป
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกก็มีอยู่วีคนั้นแหละที่ต้องเตือนกันเพราะมัน
ค่ะ
เฉยๆออกไปนอกนอกเป้าหมายนิดเดียว
ค่ะ
นะครับ แล้วหนูก็เป็นคนที่ เข้าใจอะไรได้ดีเข้าใจอะไรได้เร็วซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ ก็สู้ๆต่อไป ไม่รู้ว่าผู้หญิงจะได้อยู่ถึงรอบสุดท้ายกัน กี่คนแต่ตอนนี้ชะนีเหนียวมาก ชะนีเหนียวมากๆวีคหน้าเนี่ยปากเหวคงจะสนุก
พี่น้ำนั่งยิ้ม
โอ
ขึ้นอีก้
ชะนีมาละคน
เรา
มาอย่ามา
ตอนนี้เรามีเราเรามีเจ้าถิ่นอยู่แล้วหนึ่งคนใช่ไหมแล้วก็มีเด็กใหม่เฟชชี่เฟชชี่ปากเหว
เฟรชชี่ รับน้อง
แต่มันจะต้องมีอีกหนึ่งคนมันต้องมีอีกหนึ่งคน
เป็นผู้หญิงละกัน ผู้หญิงอยู่แล้ว
แล้วถ้าสมมุติแบบว่าวีคหน้าไอ้สองคนนี้ไม่ต้องยืนนี่ห่าแล้วนะ
ไฮโซก็ไม่ใช่ ไม่ไว้
ชะนีมายืนกันระงมเลยสาม